เอา โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับ KNG Channel นะคะแล้วก็มาอยู่กับสุกัสนะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Bed Wars กันเนาะ เดี๋ยวจะตีอะไรกันนักหนาเนี่ย โอเคนะคะ เหลือเหลือสิบสาม ตีกันอยู่นั่นเลย แล้วก็วันนี้ก็มาเล่นเกม Bed Wars นะคะทุกคน โอ้ยตีจังเลย โอ้โอ้โอ้ ก็คือเมื่อวานนะคะ กัดว่าจะลงคลิปตอนเย็นเนาะ คลิป Bed Wars เนี่ยตอนเย็นนะคะแต่ว่าฝนมันดันตกนะคะ ตกหนักมากแล้วก็เลยไม่ได้อัดนะคะก็ ไม่ได้ลงเลยเนาะก็ ขอโทษกันด้วยนะคะ นี่ แล้วก็เก็บของไป ตอนนี้สีเขียวเหลือสามแล้วก็สีแดงเหลือสอง ร้อน อัดคลิปที่ไรนี่ร้อนทุกทีเลย เพราะไม่ได้เปิดพัดลมเพราะว่าถ้าเปิดเดี๋ยวมันจะมีเสียงลมเข้านะคะทุกคน ก็เลยไม่ได้เปิดเนาะ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมมีดาบไม้แล้วทำไมเราถึงมีสองดาบ คือมันจะมีให้สุ่ม ใครที่เคยเล่นเป็นแบบ เกมเบสบอลที่มันแบบเป็นเกมอะที่ เรียกไงดีวะ ที่มันมากับเกมอีกเกมหนึ่งอะ อืมแล้วจะรู้ว่ามันจะมีให้สุ่มนะคะว่า อ่าสุ่มได้อะไรแล้วก็วันนั้นเนาะ โอเค ก็สุ่มได้ดาบเนาะ เก็บดาบนี้ไป โอเค เอาบล็อกเนี่ย เชบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้แล้วไปไอ้นั่นเพื่อนทำไมล่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันชอบแกล้งกันเนี่ยทุกคนเนี่ยมันชอบแกล้งกันให้เพื่อนตายเนี่ยอย่างเงี้ย เออ ดีนะเราไม่อยู่ข้างในนั้น โอ้ เดี๋ยวเก็บยาก่อน ดูดิเพื่อนโกรธเลย เก็บของไป เดี๋ยวนะจัดของก่อน เอ่อ โอเค ไป งั้นเดี๋ยวเรา ต่อไปเอา เพชรดีกว่าเพชรเพชร จึ๊บ ไป เดี๋ยวเราต่อไปเอาเพชรกัน จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ สีแดงนี่ เข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออก ก็ก่อนจะมาถ่ายคลิปนะคะกัดก็เล่นไปแล้วเนาะตาหนึ่งแพ้ด้วย <laughs> จ้ากึ ชึบใส่นี่ด้วย เวลามาเอามันจะได้เด้งเข้าตัวเลย นะ ทำแบบนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวนะ ขอตอน โอเคสุดยอดไปเลย โอ้โอ้ ก็ดาบนี้มันตีเป็นติดไฟด้วยนะ ทุกคนได้ยินเสียงเกมปะ เนี่ย เวลากระเดินทุกคนได้ยินเสียงเกมปะ ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวเสียงขึ้นให้ ได้ยินปะ ก็ถ้าไม่ได้ยินก็ sorry ด้วย อุ้ยสีแดงเหลือหนึ่งคนละ เอ้ยค่ะทุกคนนั้นกัดก็ขอไปฟาร์มของแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่เสียเวลาเปล่าๆนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวไปฟาร์มของก่อน อ๋ออะไรเดียเอาอีกแล้ว มันจะใส่อะไรกันมาเยอะเนี่ยกระโดดก่อน เราต้องกระโดดนะคะมันจะได้หายเนาะ โอเค จริงๆมันเป็นสลามแหละ เมื่อกี้ก็ไปฟาร์มของแค่แป๊บเดียวนะคะ เกมนี้กัดไม่รู้นะคะว่ามันจะมีคนไทยเล่นอยู่ไหมนะ น่าจะมีแต่คนต่างชาติเล่น หรือเปล่าไม่รู้นะ ชึบชึบชึบ แล้วก็นี่นะคะที่กัดไม่ได้มาถ่ายคลิปอ่าเกมพวกนี้ก็เพราะว่ากัดไปเรียนรู้มาเออทุกคนกัดก็ไปเรียนรู้มานะคะเรื่อง การเล่น Bed Wars นะก็เรียนมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไร <laughs> เรียนมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะทุกคน ไม่รู้จะเรียนไปทำไมเนาะ เออเจ ลายสีแดง คนเดียวอะคิดว่าห้าวเหรอเฮ้ย ฮะ คิดว่าห้าวเหรออยู่คนเดียวอะฮะ อ้าว ไปเพื่อตีไฟตีไฟดาบเพชรด้วยนะ ที่เฮ้อนี่ไม่ใช่อะไรนะร้อนมากเลย ต่อมาไม่รู้ได้เอาเพชรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ซื้อสีแดงซื้อด้วยนะคือสีแดงเนี่ยมันจะเหมือนแบบ เดี๋ยวเราร่วมมือกับสีแดงไหมทุกคน อือเดี๋ยวเราไปให้ของสีแดงมาเฮ้ยเพื่อนเราจะไปพังแล้ว งั้นก็ไม่ต้องช่วยก็ได้มั้ง ตอนแรกก็ว่าจะช่วยสีแดงเอออะไรอย่างเงี้ยเห็นสีแดงอยู่คนเดียวนะคะทุกคน กี่นาทีแล้ววะ อู้แป๊บเดียวหกนาทีแล้วเนี่ย ก็ถ้าคลิปมันสั้นก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า กัดอัดยาวกว่านี้ไม่ได้จริงๆนะเพราะว่ากัดยังไม่ได้ยืนยันนะคะการทำ YouTube ก็เลยยังไม่ได้ทำปกทำปกคลิปยังไม่ได้แล้วก็อัดคลิปเกินสิบห้านาทียังไม่ได้ กัดต้องไปยืนยันก่อนนะ ก็เดี๋ยวกัดจะไปยืนยันอยู่ ก็ดูกันแบบนี้ไปก่อนเนาะ สั้นๆ ร้อน อืม เก็บของ คือดาบอันนี้กัดยังไม่ตายเลยนะทุกคนนะ เอออันนี้ตั้งแต่เล่นมากัดยังไม่เคยตายหมายถึงตานี้นะ ไม่ใช่ตาอื่น มัน มันจะต่อกันทำไมเนี่ย ว้า ต่อกันอะไรเออ ไม่รู้จะต่อไปทำไม เดี๋ยวกัดก็พยายามจะทำให้คลิปมันแบบ มันยาวเนาะ เดี๋ยวกัดว่าจะไปยืนยันอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้ยืนยัน ก็เดี๋ยวกัดจะพยายาม stop นะให้มัน แล้วอะไรเนี่ยโอ้ ดูพรมพรมไปหมดแล้วพรม เก็บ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 ผมเก็บผม เดี๋ยวกัดจะพาทำกับดักเนาะอีเดี๋ยวกัดพาทำกับดัก มันจะใส่ทำไมเนี่ย เออปิดไม่ได้แล้ว ปิดไม่ได้แล้ว สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว มันจะเททำไมเนี่ย เดี๋ยวนะกัดขอเก็บพรมก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเอาพรมนี้ไปทำกับดักกันอี ถ้าอยากรู้ว่าจะทำกับดักอะไรนะก็ชมกันไปก่อน จะทำทันไหมเนี่ย แปดนาทีละ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวกัดขอไปเอา ที เอ็น ที เออเดี๋ยวกัดขอไปเอา ที เอ็น ที ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อกี้กัดตกนะทุกคน ตกตายอ่ะอันนี้ไม่ได้เดินตกตายนะแต่ว่าโดนตีตก แล้วดาบ ดาบ ดาบไฟก็ไปด้วยนะทุกคนนะ สีเหลืองเหลือสามคนแล้ว ทำไงดี วู้ เราต้องพยายามเก็บของให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคนเนาะ ดูดิเมื่อกี้เกือบได้ ที เอ็น ที แล้วว่าแต่ว่ามันโดนตีตกตายก่อน เอ้ย โดนตก เออช่างมัน ไปเอาเพชรเพชรเพชร กัดก็อาจจะเล่นไม่จบตานะคะทุกคน เพราะมันถ่ายได้แค่นี้จริงๆ เออทุกคนเดี๋ยวกัดว่านะกัดจะทำไอ้นี่ด้วย อ่าอะไรอะ challenge เป็น challenge challenge หนึ่งอะ อืม เป็น challenge อ่า ปกป้อง เอ็น พี ซี เออเป็น challenge ปกป้อง เอ็น พี ซี หนึ่งวัน หนึ่งวันของ Minecraft อะก็ถ้าใครอยากให้กัดทำนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากให้กัดทำไหม challenge เอ็น พี ซี อะเออปกป้อง เอ็น พี ซี เดี๋ยวก็จะทำนะ ถ้าถ้าถ้ายอดวิวมันดีนะ อืม เฮ้ยร้อน ทุกคลิปอะบ่นว่าร้อนเลย กี่นาทีแล้ววะ โอ้สิบนาทีแล้ว อีกอีกห้านาทีเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคทุกคนไปฟาร์มของแล้วกัน ขอไปฟาร์มของก่อนนะ อ่ะมาทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปบุกสีเขียวกันนะคะ ก็คือเรามีน้ำยา speed เนาะ คือกัดสุ่มได้ น้ำยา speed น่าจะใช่นะ อืม น่าจะใช่น้ำยา speed หรือเปล่าไม่รู้ มั่ว มั่วด้วย เฮ้ยกระปุกกระปุก แล้วไปยังไงเนี่ย โอ้ ใครมันต่อทาง อะจิ๊บ เออ โอ้ เสียดายเลย ว่าจะไปโชว์เทพซะหน่อย ตกตายซะงั้น เออสวัสดีเพื่อนมีอะไรอะ เอออะไร ให้แค่นี้เลยนะ เออ เอ้ยขอบใจเอาไปไปโอ้โห ดูแบ่งแต่ละอย่างดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งก็จะปิดคลิปแล้วนะ Daddy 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 เสียดายอ่ะ โอ้ คือเมื่อกี้อะกัดได้แบบ หืม ของโคตรเยอะอ่ะ เพชรดีกว่านะทุกคน นี่ปลากลัวปลากลัวปลากลัว ปลากลัวปลากลัวเป็นไง ปลากลัวเป็นไงแมปปลากลัวเป็นไงล่ะ ปลากลัวนี่ไม่ใช่หมายถึงปลากระโดดนะหมายถึงปลากลัวเรา <laughs> มุกอะไรก็ไปดูนะทุกคน มุกจางอะมุกห้าบาทสิบบาทก็ยังจะเล่น ย่อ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  กัดว่าเดี๋ยวเราไปอัพอันนี้กันดีกว่าทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราอัพอันนี้กัน แต่ว่าของเรายังไม่พอ เราต้องไปเอาของมาอัพด้วย เอาเพื่อนไปเอาเพชรเสร็จละ เราต้องไปเอาเพชรฝั่งนี้ เพราะว่าเพื่อนเราไม่ค่อยไปเอา มันไปเอาแต่ฝั่งนู้น แล้วไข่มันต่อทางอะไรเนี่ยเออ อาจารย์อึก ที่สามแล้ว แล้วอีกอันหนึ่งดูดูสีฟ้าดิ สร้างเป็นกำแพงเมืองเลยนะ เอาคลิป งั้นก็ โอเคงั้นก็คลิปนี้นะคะกัดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอโทษที่จบเร็วนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ถ้าใครอยากให้กัด ทำอ่าปกป้อง เอ็น พี ซี นะหนึ่งวันตัวเดียวนะทุกคน ตัวเดียวหนึ่งวันของ Minecraft นะคะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ถ้ายอดวิวดีเดี๋ยวก็จะทำนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ โอเคค่ะงั้นกัดขอลาไปก่อนบ๊ายบาย